ผมท้าเลยนะคุณเอารัฐบาลทั้งคณะ เอารัฐมนตรีทุกคนเนี่ยนะไปปล่อยในห้าง นะครับจะเป็นห้างแถวสยามห้างแถวปิ่นเกล้าห้างแถวรังสิตห้างอะไรก็ได้เนี่ย เอารัฐมนตรีทุกคนไปเลยนะไปปล่อย36คนเนี่ยนะคนก็ไม่ต้อนรับเท่ากับไปรอพิธาคนเดียว อ่ะ ลองวัดใจกันดูถามท่านผู้ชมถ้าวันนี้เอารัฐมนตรีทั้งคณะไปปล่อยในห้างเนี่ยคิดว่าจะมีคนไปรอรับเท่าพิธาหรือเปล่า ถ้าคิดว่าไม่เท่ากด1ถ้าเท่ากด2ถามอีกครั้ง คิดว่าวันนี้ถ้าเอารัฐมนตรีทั้งคณะไปปล่อยในห้างเนี่ยนะครับจะมีคนรับเท่าพิธาไหม ถ้าคิดว่าไม่เท่ากด1ถ้าคิดว่าเท่ากด2ครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง
เอาไปต่อครับพี่น้องครับไปต่อครับไปต่อ
อยากถ่ายเด็กอยากถ่ายมากค่ะ
สวัสดีพี่เจมส์นะครับพี่เจมส์ เล่นมากไปนะครับไปฝั่งนู้นเลยครับไปฝั่งนู้น ไปที่ปาเป๊ะไปที่ปานู้นนะครับ
ไม่ได้ที่เกตนะ ไม่ได้คือเกต
ขอบคุณมากพี่ครับ
ดูตาม้าตาเรือด้วยค่ะเดินไป ซ้ายขวาระวังด้วยนะคะตอนนี้ท่านเหยียบนักแสดงแล้วนะคะเหยียบผ้าถุงนักแสดงแล้ว ระวังหน่อยระวังหน่อย
มาทางนี้มาทางนี้มาเลย มาเลยเดินตามมาเดินครับ ไป
เดินครับเดินครับ โดนไหมนะครับ
เก่ง หาจนเจอแล้วมุดมาได้ เก่งมาก ระวังท่อครับพี่ระวังท่อ
โลกเลยนะครับเรื่องทีไม่โดนกับโลกไปแล้วครับ
ระวังนะคะ ขอบคุณครับ
สำหรับคนที่สนใจจะให้เงินสบายกับทางสโมสรนะครับสามารถมาใช้ได้ในกองนะครับกองด้านหน้าเลยนะครับ โดนไม้กับโดนละ โดนไปแล้วครับโดนไปแล้วครับโดนไปแล้วครับถอยรอโดนแล้วครับ นั่งกับนั่งกับนั่งกับวัดโดนไม้กับรอบนี้ดันมา ลอกกับลอกลอก ลอกมันลอกพี่เลยกับลอก โดนไม้กับโดนไม้โดนกับ ไม้โดนไม้ ฮะปักปัก ปักตายไม่โดนกับไม่โดนกับไอ้เที่ยชื่อแม็ก
ระวังรถครับระวังรถครับระวังรถครับ
การแสดงการเล่นนี้ก็เป็นการเล่นของตำบลปากพญานะครับตำบลปากพนังอำเภอปากพนัง อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ซึ่งก็ได้สมบูรณ์ขึ้นมาในรูปแบบของการแสดง
ใช่ครับ
แล้วก็มีการศึกษาแล้วก็ทำไหมในรูปแบบของการแสดงนะครับ เป็นการละเล่นแบบผู้ใหญ่นะครับ
ทีนี้ผู้ชายถอยมั่งครับผู้ชายถอยมั่งครับ เมื่อกี้ผู้หญิงถอยได้คนเดียวครับผู้หญิงถอยได้คนเดียว
เก่งลูกอมเก่งอม
ถูกไหมถูกไหม
เป็นงานที่คุณพ่อส้มไหม
ลอกลอกลอกหายลอก
มีที่ท้า
ลอกแล้วเดี๋ยวดอกนี้เลยกับถูกไหม